16 ตุลาคม 2565 ครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยและกันนะครับผมลีดยูไนเต็ดครับผมพบกับทางด้านของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผมในเวลา 2 ทุ่มนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับนิวคาสเซิลในเวลา 2 ทุ่มเช่นกันครับผมและลิเวอร์พูลพบกับแมนซิตี้ในเวลา 4 ทุ่มครึ่งด้วยและกันนะครับผมมันว่ายังไง 3 คู่เด็ดๆ3 คู่ใหญ่ๆ 3 คู่มันๆรับรองปะทะกันสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะอย่างแน่นอนนะครับผมยังไงก็อย่าลืมซื้อขนมซื้อเป๊ปซี่ซื้อกับแก้มหรือว่าซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มารอไว้ที่หน้าทีวีของคุณเลยก็ได้นะครับผมเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็มาวิเคราะห์กันที่คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมกับลีดยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผมลีดยูไนเต็ดครับผมยังควานหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับผมใน 3 นัดล่าสุดไม่ว่าจะเจอกับคริสตัลพาเลซหรือว่าจะเจอกับแอสตันวิลล่าหรือว่าจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะครับผมส่วนอาร์เซนอลครับผมก็เรียกได้ว่าคว้าชัยชนะจากทางด้านของลิเวอร์พูลมาได้3-2นะครับผมก็เรียกได้ว่า ดูเดือดเผ็ดมันเลยแล้วกันนะครับผมคู่นั้นแล้วก็มีเรื่องกันระหว่างทางด้านของกาเบรียลนะครับผมแล้วก็ทางด้านของแฮนเดอร์สันนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผมตอนนี้อาร์เซนอลยังอยู่ที่1ของตารางอยู่ก็ต้องรักษากันต่อไปแล้วกันนะครับผมส่วน head to head ครับผมเป็นอาร์เซนอลนะครับผมที่ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยและกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องไปดูที่ราคาอัตราการต่อรองด้วยและกันนะครับผมแต่ว่าถ้าถามคู่นี้ยังไงผมก็กาอาร์เซนอลครับผม และก็มาดูคู่ต่อมาเลยดีกว่านะครับผมกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมพบกับทางด้านของนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เริ่มฮึดที่จะกลับมาผงาดยิ่งใหญ่อีกครั้งแล้วและกันนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็เอาใจช่วยทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยและกันนะครับผมหลังจากที่ผ่านวิกฤตอะไรหลายๆอย่างมานะครับผมทั้ง นักเตะเล่นไม่เข้าระบบบ้างทั้งโค้ชไม่ดีบ้างทั้งอะไรต่อมีอะไรนะครับผมก็เอาเป็นว่าปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยต้องรวมตัวกันให้เป็นหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะคว้าชัยชนะในแมตช์นั้นๆด้วยและกันนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยสำหรับใครที่อยากเสี่ยงทายเสี่ยงดวงนะครับผมก็สามารถที่จะสมัครได้เลยนะครับผมที่เว็บไซต์ FIFA 12 Go นั่นเองนะครับผมหรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ก็ย่อมได้ด้วยและกันนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะกาก่อนที่จะดูทีมไหนนี่ก็อย่าลืมดูราคาอัตราการต่อรองด้วยและกันนะครับผมแล้วก็จะมีราคาน้ำดำน้ำแดงด้วยเอาเป็นว่ายังไงก็เตือนให้ดูดีๆก่อนและกันนะครับผมมาดูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับนิวคาสเซิลดีกว่านะครับผมในเวลา 2 ทุ่มก็เอาเป็นว่านะครับผมทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็สามารถที่จะคว้าชัยชนะทางด้านของเอเวอร์ตันมาได้ในนัดล่าสุด2-1นั่นเองนะครับผมส่วนนิวคาสเซิลครับผมก็เรียกได้ว่า ไม่น้อยหน้านะครับผมเพราะว่าปีนี้เขา ค่อนข้างที่จะเริ่มจะมานะครับผมเริ่มจะมานะครับผมก็สามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดในนัดล่าสุดได้ถึง5-1เลยละกันนะครับผมเรียกได้ว่ายิงกันถล่มทลายกระจาย ตายหลังเลยละกันนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ในรอบนี้นี่บ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเพราะฉะนั้นทางด้านของนิวคาสเซิลนี่จะประมาทไม่ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูสถิติการพบกันดีกว่านะครับผมก็เป็นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับผมที่ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมก็เป็นว่ายังไงก็เอาใจช่วยแมนเชสเตอร์ละกันในนัดนี้นะครับผมอีกทั้งเป็นเจ้าบ้านด้วยน่าจะได้เปรียบกว่านะครับผมอีกทั้งหลายหลายคนเนี่ยก็เรียกได้ว่ากาตามผมแน่นอน อ่ะต่อมาครับผมลิเวอร์พูลพบกับแมนซิตี้ครับผม 4 ทุ่มครึ่งเรียกได้ว่าเป็นบิ๊กแมตช์ในสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเตรียมกับแกล้มเตรียม ขนมนมเนยหรือว่าจะเป็นเป๊ปซี่เครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไว้ที่หน้าจอของคุณให้พร้อมเพรียงด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคู่นี้ห้ามกระพริบตาอย่างแน่นอนครับผมลิเวอร์พูลครับผมเปิดบ้านพบกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผมแต่ทางด้านของลิเวอร์พูลนี่เรียกได้ว่าตัวเจ็บหลายตัวเหลือเกินนะครับผมก็เรียกได้ว่าเจนคอปนี่แทบจะเอาตีนก่ายหน้าผากเลยก็ว่าได้นะครับผมค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงวิกฤตพอตัวและกันนะครับผมส่วนทางด้านของแมนซิตี้ครับผมปีศาจฮาแลนด์ก็ยังที่จะทำเขาเรียกอะไรทำสถิติยิงต่อเนื่องไปเรื่อยๆและกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าแมนซิตี้นี่มีตัวฉกาจหลายตัวเลยและกันนะครับผมตั้งแต่ตัวจริงยันตัวสำรองก็เรียกได้ว่าทางด้านของลิเวอร์พูลนี่อาจจะเจอศึกหนักแล้วก็อาจจะเจองานหนักนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะได้เปรียบขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเป็นเจ้าบ้านในการมาเยือนของแมนซิตี้ในครั้งนี้นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าหากจะวิเคราะห์ก็ต้องมาดูที่สถิติของทั้ง2ทีมก่อนเลยดีกว่านะครับผมทางด้านของลิเวอร์พูลครับผมนัดล่าสุด แพ้กับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับผม3-2นั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านของแมนซิตี้นี่เรียกได้ว่าพอไล่ปีศาจฮาแลนด์นะครับผมก็ไปเสมอทางด้านของโคปาเฮเกนนั่นเองนะครับผมในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นบอลพรีเมียร์ลีกนี่รับรองไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะก็เอาเป็นว่ายังไงก็อาจจะชะลอนักเตะให้ได้พักบ้างนะครับผมกับการที่แมนซิตี้ไปเสมอทางด้านของโคปาเฮเกนนี่ทำให้เรามองเห็นอะไรหลายอย่างนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าแมนซิตี้ไม่มีหน้าเป้าหรือว่าไม่มีปีศาจเนี่ยก็อาจจะ ไม่ดุดันอย่างที่ควรนะครับผมแต่จริงๆแล้วก็ยังดุดันอยู่ดีแหละผมว่านะอ่ะ หลังจากที่เราดูสถิติของทั้ง2ทีมแล้วก็มาดูการพบกันบ้างดีกว่านะครับผมการด้านพบกันนะครับผมในนัดล่าสุดนี้เป็น Community Shield นั่นเองนะครับผมก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับผมที่สามารถเอาชนะทางด้านของแมนซิตี้ไปได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าในฤดูกาลนี้ในนัดที่กำลังจะเจอกันนี้โอ้โห เรียกได้ว่าผมน่าจะ เป็นคนหนึ่งแหละที่กาแมนซิตี้นะครับผมว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าอยากลองสวนลองไปทางอื่นดูก็ลองดูได้นะครับผมแต่ว่าผมยังไงก็แมนซิตี้แล้วกันนะครับผม ก็เอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันนะครับผมลีดยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลครับผมอาร์เซนอลน่าจะชนะได้ไม่ยากนะครับผมส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะดูเดือดเผ็ดมันกับทางด้านของนิวคาสเซิลครับผมส่วนลิเวอร์พูลพบกับแมนซิตี้ฮะลิเวอร์พูลตัวเจ็บหนักเยอะเหลือเกินนะครับผมก็คงจะเป็นแมนซิตี้ที่ฉวยโอกาสนี้เอาไปได้นะครับผมเอาเป็นว่ายังไงสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยสวัสดีครับ